ดูถึงไม่ไม่ถึงยี่สิบนี่มึงไม่ต้องมาให้กูดูเลยนะไม่ต้องให้กูเห็นเลยนะ
ถ่ายคลิปไปลงที่ไหน
ฮะ
มีช่องยูทูบไอ้ยูทูบ
อ๋อ
อยากจะเป็นไอ้ยูทูบเบอร์ก็
เนี่ยอยากจะเป็น
เพื่อ
เดี๋ยวนี้ในเฟซก็ได้นะมีค่าโฆษณาเข้าก็ได้ตังค์นะเฟซ
ถ้าล่าต้องหาช่องทางมา
อันนี้รถเพื่อนนะ
ที่มาชิดไหม
รู้ ไอ้ต้อมเนี่ย
สีวาวเนียน
หันหน้าฟ้า
นี่ นี่ลูกอะไรวะอาร์ต หกหกสิบ
หกสิบจากห้า
หกสิบจากห้า
อืม คนที่ไม่มีแฟน ก็ สมัครทุกตำแหน่งใครพร้อมจบ
เต็มเลี่ยม
หูเตียงออกคลิปอยู่
เดี๋ยวกลับไปข้อตังค์ไหมให้ดูชื่อว่า
เอ้าเฮ้ย มันลอยนี่ว่ะ
เฮ้ยอย่าไปท่ายทำไมตรงนั้นแล้วเป็นล่อย
ไปโดนตรง ไปที่ไหนมาเนี่ย
ฮะ
ไปโดนเนี่ย
แรงวันบินได้หลงไม่เรียกรู้กูไง
เหรออ๋อ
แล้วก็ยกหล่อหลงเลย
เสียของเลย
กลับไปข้อตังค์ไหมครับ
เฮ้ยไอ้ขบูที่ว่าเมื่อนเมื่อน เมื่อนเลื่อนอ่ะเมื่อนที่
แค่อะไร
เออไอตัวที่ว่ามีเจ็ดสายไอ้ที่ว่ามีช่องกลางเออแล้วมันก็คล้ายๆว่าที่เลยนะ
ดีนะ
นี่คันนี้คัน
ดีนะมันลงถ่าย
มันลงมันลงขับมันลง
นี่ ก็ อ๋อของใคร
มันเป็นช้อยอยู่
สีวาว กัน จัดเต็มจัดเต็ม
ต้องรอมาอีกทีจีโน่ให้ยังไม่เสร็จ
ฮะ นี่จีราโน่
ไปปั้นหมด
จีราโน่กำลังปั้นอยู่
เออไอ้เหี้ยเหรอนะไม่ใช่
อุ่นข้างเต่านะ
อืม
เฮ้ยไม่ได้นะจะคล้องจะคล้องจะไอ้ช้างนะจะคล้องอู้ไม่มีรถท้ายต้องเข้าไม่ได้นะ จะไปดูมาคันแล้วบ้านบางทาง
อันนี้อันนี้ อันนี้อะไร ลูก หกหก ชัก
จากห้า
หกหกชักห้า แต่เป็นกระบูนะไม่ใช่หัวฉีด
คันนี้ต้องเอา
แรงแรงครับ
ฮะบล็อกลอยนี่ต้องเอาด้วยไหม เฮ้ยแต่ท่องกันได้อยู่นะ
ฮะ
เอาไปควบกับน้องซาตินไง
โอ้ เฮ้ย ตรงกำลังปั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็ต้องให้
เอ้าตุ๊กตายังไม่มีเหรอ เต้าตุ๊กตายังไม่มีเหรอ
เนี่ยครับรถซิ่งรถซิ่งโซนลาดลี
เรือเนี่ยไอ้เกาหลีเขามีท่าเบรกเรือฟานเก้า
อู่ช่างเต๋า
ต้องไรอ่ะ ไอ้เหล็ก ไปดู เป็นไอ้น้าจานเขาไม่รู้ ตอนแรกพี่ใต้จานเก้าเบรกถึงเขาเป็นได้เหล็ก เหมือนจานปาก
อืมกำลังติดไฟยังไม่มีตุ๊กตา
เทพเทพเลยคันนี้ อะไร
ไม่เกี่ยวดิเองไม่เกี่ยวเองลบไป อย่าไปติดกล้องมันทำไมแล้ว
เออหนูก็จะเป็นพริตตี้หน้ารถไง
ยังไม่เคยวัด จี พี เอส วัดยังวะ
เป็นพริตตี้หน้ารถให้
วัด จี พี เอส ยังเนี่ยยัง
ยังไม่วัด
ฮะ
เก็บมาหมดแล้ว
เดี๋ยวก็ลงให้เพื่อนๆดูหน่อย
ไปได้ โอ้เรารู้ไปทั้งนู้นเราเพื่อนเย้ ทำไงเนี่ย เข้าอะไร วางเมื่อไหร่กันล่ะ
จับนมก็ละ